พี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้พี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ครับ บรรยากาศฟาร์มไก่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ต่อมากะเลาะเบิ่งไก่ครับ เลาะเบิ่งไก่ เช็คหัวอาหาร เช็คน้ำครับ ครับ เช็คไก่ครับ คอกใหญ่ครับ ไข่ อันนี้ตอนเช้านะครับเนี่ย 7 โมง 7 โมงเช้าครับ 7 โมงเช้า ไข่ยังทันได้เต็มปานใดเนาะ ไข่ก็ประมาณนี้ครับผม เช็คหัวอาหาร เช็คน้ำ เช็คไก่ตายครับ ว่ามีจักโต จักโตแต่ละมื้อครับ หลังจาก 4 โมงกินข้าวแล้วก็เก็บไข่ครับ ก็เริ่มเก็บไข่เนาะ 4 โมง เก็บไข่ฮอดประมาณบ่าย 3 โมงก็เสร็จครับ ทั้งหมดมีอยู่สามคอกครับ สามคอกใหญ่ๆ ครับ สามคอกใหญ่ๆ ยาวๆ นี่แหละครับ ปานย่างห้างครับพี่น้อง โอ้ คิดว่าเฮามาย่างเดินห้างเนาะ นี่เนาะ จ้ะ ประมาณนี้ครับผม เช็คไก่ครับ เช็คเบิ่งไก่ ชีวิตประจำวันครับ เช้ามาเช็คไก่ครับ พี่น้อง โอ้ ไข่ เป็นไข่ขาวครับ คอยเก็บแล่นตามสายพานครับ มันจะวิ่งตามสายพานไป บรรยากาศเลาะเบิ่งไก่ครับ มันจะเป็นสองชั้นครับผม เนี่ย รถสองชั้น โอ้ ไก่ใหญ่ครับ นั่นแหละครับ รถตัก เอาขี้ออกไปครับ ยามขี้หลายครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ฟาร์มไก่ครับ รางเก็บไข่ครับ นี่จะเป็นเครื่องเก็บไข่ครับผม พูดอีกฟองหนึ่งครับ อีกฟองหนึ่ง มันจะเป็นรางแล่นมาครับ เก็บเอาไข่เอาไข่นี่ครับ อยู่ระหว่างกลาง ระหว่างสองคอก เปิดแอร์ เปิดแอร์ ต้องเปิดแอร์ครับ เพราะอากาศมันร้อนครับ เรือน้ำ เห็นแล้วครับ พาชมไก่ครับ นี่แหละครับ ไก่ยาวอยู่ครับ แต่ละมื้อครับ ภารกิจครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับเด้อ ว่าแต่ละมื้อเขาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังครับ ขอบคุณครับผม